ศูนย์พักพิงสัตว์เลี้ยงไร้บ้าน นครชัยบุรินทร์ EP 3 วันนี้เรามารับน้องๆไปเลี้ยงกันปะปะไปดูน้องๆกันดีกว่า โอ้โห มีที่ให้วิ่งเล่นเต็มเลย แบบนี้น้องๆต้องแข็งแรงทุกตัวแน่ๆเลย หลังจากที่เราไปดูบ้านของน้องแล้ว เราก็จะมาเลือกน้องๆกัน เลือกใครดีนะ น่ารักตะมุตะมิทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นน้องขาวน้องตาลน้องด่างน้องจิตลิศแต่ก่อนไปรับน้อง คุณหมอก็จะแนะนำการฉีดวัคซีนของน้องๆ แล้วก็มีสมุดบันทึกการฉีดวัคซีนมาให้เรากันลืมนัดด้วยนะ
นุชมานุชมาทำตัวดีๆทำตัวดีๆ จะได้ไปอยู่บ้านหลังใหม่
ดีใจไหมจิตลิศไปอยู่กับแม่นะปะปะ
จิตลีไปก่อนนะฮะ ขอบคุณนะ ไปครับ กลับบ้านใหม่เรากันเถอะ